นี้
เดี๋ยวเอาไปไหน
ถวายพระบรมศาสดาถวายอารามในสถานที่นี้ให้เสร็จสำเร็จขอพี่น้องทุกคนญาติโยมสาธุชนทุกคนจงมีใจอันเด็ดเดี่ยวและกล้าหาญชาญชัยปานประหนึ่งว่าหัวเข็มหรือคมมีดหรือปลายดาบที่จะทะยานพุ่งไปข้างหน้าเพื่อสร้างกุศลคุณงามความดี
เอาตัวหนึ่ง
เช็ค เช็ค
โอ้ยปลาร้าเหลือแค่นี้หรือเปล่าเธอ เอาได้อยู่ ปลาร้าหมดแค่นี้
นี่ไง
ฮัลโหล
อ้าวพร้อมหรือยัง
ฮัลโหลโล
แทนในทิศเอก
โลโล
กินไม่ข้าวโพดก็กินข้าวโพด ไม่ใช่
แซ่บปะ ฮะ
พิจารณา เนี่ย
มันมีกล่องหนึ่งกล่องหนึ่งมาแล้วบอก
โอ้ยเดี๋ยวอยู่ครับ
โอ้ ก็เขามีจักเล่มหนึ่งอยู่ตรงนั้น ก่อนเนี่ย
เอาไหม
ตอนนี้
ตอนยังไงกัน
อ้าวถ้าพร้อมแล้วอนุแล้วก็โหมโรงขึ้นเลย
โอ้ย มันบอกขาด
น้ำผึ้งเขาพิมพ์อะไรมาฮัลโหล
เอาไปเหมือน
ฮัลโหลฮัลโหล
เอาเลยเลยพี่เอาแน่
ฮัลโหล my friend
ตำหมอกที่ลาหน้าหมอกหน้า
เดี๋ยวเด็กกวาดเขาของน้ำเลย ล็อกประตูเลยนอนอยู่ในหนีละค่ะเรา
เช็คเช็คทดสอบ ทดสอบเช็คเช็คทดสอบหนึ่งสองสามสี่ เช็คทดสอบ เช็คหนึ่งสอง สามสี่ห้า หกเจ็ด แปดเก้าศูนย์ทดสอบ เช็ค
กินรวดกินในช่องนึงแบบอยู่ไร อืม คือข้าวมัน
ว่ามันก็แสบ
น่ากินนะ ไม่ทานไปเปิดเปิดรอยเพื่อนคะแนนเปิดเปิดเลย
แต่ไปจันที่ทางน้ำปน
ไปกินอย่างดิ้นเบิร์ดเนี่ย โอ้เอาเลือก มันเลือก
อะไรของพวกเธอเนี่ยยุ่บยิบยุ่บยิบอะไรกัน เธอเป็นอะไรกันยุ่บยิบยุ่บยิบกัน มันมีอะไรกัน มีอะไรกัน
ผู้ชายผู้ชาย
โอ้
วันนี้มันยังแดดทำไม เอาอีกบ้าง
บอ
อืมเต็มหน้าเลย
ขอโทษขอโทษ ขอโทษ
ให้ดูบรรยากาศโดยรวม
ฮะได้ได้ไปเลยครับ
มันใส่ได้บ่น่ะคุณมันจะแห้งบ่
เออ
ตัวน้อยครับตัวน้อยครับ
เอาตัวน้อยไปเลยเอาไปเลยครับไปเลย มันมีปลั๊กไฟไหมครับ
มีครับ
มีไหม เออ
ขอบคุณครับ
ใจดีกับใจดำบาง
อืม
มีอะไร
มันตายบ่ได้
เดี๋ยวถ้ามีเสียงเพลงมาบางทีก็อาจจะปิดแล้วก็ใช้ภาพบรรยายเอาเนาะ ดูดูด้วยกัน แต่ว่าเราก็อาจจะปิดเสียงเนาะ
ใจดำแต่ตัวนะใจดำพวก
ถ้าใครอยากฟังเสียงก็บอกเด้อ
ฮะ เขาว่าอะไรเขาว่าอย่างมัน
กินอะไรเอ่ย ยังหรอกอิ่ม อิ่มอยู่กินข้าวแล้ว
อันนี้มะเขือเทศปลาทู
อ๋อ
อุ้ยไม่ใช่มันเละมันเราดูพี่น้ำมันเละมาแล้ว
ไปมาปุ๊บ